อ๋อ
ลองดูลองดูไปลองในซิงเกิลดู
เออ พี่พี่พี่จอนพี่ก็ฟอบ้านไปเนาะ โอเค
ถุงมือจะหมดละแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพีชีพเลย แต่ fame point ดิเป็นปัญหาเลย โอเค ถึงห้องห้องแล้วเตียงด้วยปาน เก็บล็อกไฟฟ้าไว้ดิปาน
โอเค แป๊บนึงพี่ ครับ
ดูระเบิดก่อนนะอย่าเพิ่งนะ
ล็อก พี่เข้าไปก่อนเลย
โอ้เรารวยแน่นอน มีกับระเบิดแต่ไม่มี แต่ไม่มีครีมตัด แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวสั่ง ครีมตัดจากบอท เตียงทำไมมันเยอะจังวะตอนนั้นข้างนอกก็เยอะแล้วนะ เฮ้ยระเบิดเต็มเลยอย่าอย่าเพิ่งเข้ามานะ
โอเคพี่
ยิงไม่หายยิง
ไอ้เหี้ย
อ้าวตายคู่
ใครยิง
แต่พี่ไม่ตาย
ไอ้เหี้ย กูตายยิงให้
พี่ยิง
ต้องหลบพี่ต้องสแนปยิง
เอาซะตรงเลย
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเออครบพี่ชิว
เออเดี๋ยวแจ้งเลยถ้าสมมุติ fame point เราหมดหรืออะไร มีอีกนี่มีอีกนี่อีกกล่องนี่
ๆมีใครมีกิลลี่สูตรหรือว่าให้ผมใส่ไหมหนาว
ได้ได้ได้แต่ตอนนี้
ตก
ปันดูตู้สองร้อยดิ เปิดเลยก็ได้
บุ่งได้ไหม
ไม่คือพี่ไม่ได้ไปเช็คหรอ
กระสุน อาร์ พี จี อย่างเยอะเลยว่ะพี่
เอาจริงๆนะ อาร์ พี จี ยิงยิงประตูก็ได้นะได้หมดเลยนะเนี่ย
อยู่ห่างๆพี่หน่อย ส่วนในพวกโปน่าได้ยิง
หลบหลบปันหลบ
โอ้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 
ปัน
no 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 no
ชอบวิ่งหลุดรูอะปันอะ
อุ้ย ตกมาทั้งชั้นเลย
ซอมบี้ ฮะ ใครเปิดใครปิดประตู
ประตูหลอกต้องไขข้างบน จุดหนึ่ง จุดสอง
อยู่ในพุ่มอ่ะ พี่ทำ
เดี๋ยวเราต้องไปรับตีใหม่ต้องออกตีใหม่
พี่แต่ประเด็นคือประตูไลก้ามันมีแค่ประตูหน้าสองอันเลย ต้อง take turn
รถมา
รถมารถมารถมายิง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 
มีดอยู่ผมถือมีดอยู่
ตัวไหน
ตาย
สวยพี่
รั่วจัดว่ะปันอะไอ้เหี้ย
ผมถือมีดอยู่
โอเคได้รถ
เฮ้ยมีคนยิงมา
แล้วมาตอนไปเยี่ยวเนี่ยนะ
มาเลยพี่มาเลยพี่ แถวนี้เขาเซิร์ชหมดแล้วล่ะ
อ่ะ อ่ะพี่ทำกล่องซ่อมรถ
เนาะ
โอ้โหแล้ว ฝนตกอีก
มองไม่เห็นใช่ไหมพี่
มันมองระยะไกลไม่ได้ตอนนี้
พี่พี่
หลุดละ
เซิร์ฟแหลกๆจังวะ
ต้องขายบ้านตัวเองอีกไอ้เหี้ยสภาพ <laughs> ไอ้สัตว์
เอ้ยเมื่อกี้ที่ผมที่ผมทักไงบอกให้เอาตัวล็อกออกก่อน
หากระเป๋าก่อน
เกิน สามสามบล็อกอ่ะ
เกินที่ ดับเบิลยู สามประมาณสามฟาวใช่ไหม
เออ
ได้ได้แล้วครู